นี้ลมเป็นไง
ทุกทีปเปมาเช้าเอ้ยวันนี้คุณตุ๋ยหายไปไหน
เตรียมกลับบ้าน
นะตุ๋ยเอียดมีอะไรไหม
ไม่จะค่ะพอเราจับทางมันได้แล้วก็ มีแต่ฝึกให้มันรอบด้านเจ้าค่ะ
อืม
คุณพ่อคะเมื่อกี้เล็กไปอ่านโพชฌงค์เจ็ด ปัสสัทธิคือคืออะไร
อะไรนะ
ปัสสัทธิ
นั่นแหละ
ว่าอะไรคะ
โอ้ยหลวงพ่อไม่ใช่ดิ่ง
ไม่ใช่ดิ
หลวงพ่อก็ต้องไปเปิดดูเหมือนกัน
คืออันอื่นก็ก็เห็นอยู่ว่าในโอ้ยมันอยู่ในมรรคมีองค์แปดหมดละ แต่ว่าไอ้คำว่าปัสสัทธินี่มัน
ก็เปิดดูไอ้กูอากูก็ได้
<laughs> ดูเมื่อกี้นี้ก็สะดุด แต่อันอื่นโอ้
อ่านตรงนั้นน่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปหาแต่ละอันแต่ละไม่ต้องละเราอยู่กับมรรคแปด
ค่ะ มันอยู่ในมรรค
มันก็จะได้อารมณ์ทุกอัน
แปดค่ะ หมด
หลวงพ่อคะเราเริ่มจากมรรคแปดแล้วคราวนี้พอเราขึ้นไปตาม สัญญาจิตมันจะแตกออกไปเป็นทุกแขนง
เหมือนก็แตกอยู่ในมรรคแปดนี่แหละ
อืม ค่ะ
ก็อยู่มรรคแปดแต่มันมีหมดแล้วทุกอย่าง
ค่ะ
พอพอเป็นมรรคแปดแล้วแสดงว่าอย่างอื่นเป็นสาขาย่อย
ไม่สรุปอย่างนั้นนะ
อืม
มันได้อารมณ์ทุกอันเลยนะ
อืม มันมันไปเช็คดู
เหมือนเมื่อกินข้าวอิ่มนะ
อยู่ในมรรคแปดหมดเลย
กินข้าวอิ่มกินอะไรมามั่งก็นั่งดูนะอ๋อกินไข่ กินไก่ กินแกงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันก็คือกินข้าวอิ่มนะ
อืม
เข้าใจนะทีนี้ถ้าเราจะไปแยกละไอ้แกงมีอะไรนั่นก็ไป นั่นเป็นอีกอันหนึ่งละ ก็เป็นเรื่องมีแกงมีอะไรบ้าง ไข่มีอะไรบ้าง มีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรต นี่ต้องไปแยกย่อยลงไปแล้ว แต่เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจเจ้าค่ะ
มันอิ่มมันคือมารวม
รวมรวม
แต่ทุกอย่างก็มีประโยชน์หมดเพื่อมารวมกันหมดทำให้เจริญเติบโตนี่ก็เหมือนกัน
อืมอ่า
อืม
ทุกอย่างมารวมแล้วให้จิตมัน
อ่า แล้วทุกอย่างมารวมหมด
จิตมันจะ เข้าใจแล้วก็
อย่างเมื่อเช้าส่งไปไม่รู้ไปเอาดูเองเทศก่อนฉันหรืออะไร ก็ ส่งไม่หมดเมื่อเช้ามันจะสายแล้วเลยเอามาก่อน ของ หลวงพ่อสิงห์ทอง
อืม
มันเป็นพื้นง่ายๆอ่ะ พ่อสิงห์ทองจะเอาลงสู่เรื่องง่ายๆ เมื่อเช้าส่งไปให้ใครมั่งไม่รู้ จำไม่ได้
อยู่ในห้องนี้ก็
ฮะ
อยู่ในห้องเทศเจ้าค่ะ
ใช่พ่อสิงห์ทองนั่นคือการ ทำง่ายๆ นะก็ดูคือรู้องค์รวมมาตรงนั้นก็รู้หมดแล้ว แล้วไม่ต้องลึกซึ้งอะไรมากพื้นๆแค่นั้นแหละ แต่ให้เข้าใจทั้งหมดทั้งหมด ก็คืออากาศมันสบาย
โอ้ลม
ตอน ตอนหัวค่ำอะนะ
ค่ะ
สี่ทุ่มห้าทุ่มตื่นตลอด
ลมตี
เออ
ลมมันตีตลอดแต่ว่าฝนน้อยแต่ลมโอ้โห
คือพวกเราถนัด เรียนรู้อะไรก็เจาะลึกไปทีละอันทีละอัน เรา
อืม
เหมือนกับเราเจาะลึกเข้าไปสู่ ความคิด
อืม
อืม
เราไม่ได้เจาะลึกไปสู่ความรู้สึก
อืม
ความรู้สึกเป็นไง
โดยทางโลกก็ก็คือเราเรียกมาอย่างนี้นะ
ฮะ
มาแยกมาวิเคราะห์มา
เออ
อืม
สังเคราะห์
เออ
มานานเออ
เรื่องทางโลกเพื่อไปเพื่อไปดีแต่อารมณ์ไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
มันฝึกมาอย่างนี้ ค่ะ ใช่อืม
ใช่ค่ะ จริงแล้วมันเป็น
ทางธรรมเรียนมาเพื่อ
จริงทั้งหมด
รู้สึกอารมณ์แล้วก็ทำให้
ปล่อย
อารมณ์นั้นมันไม่เกิด
ค่ะ
แต่ เขาไม่ ทางธรรมเขาไม่ได้มาดูเลยว่า โลกเป็นไง
อืม
แต่เขาสรุปแล้วโลกที่เป็นสมมุติทั้งสิ้นอนิจจังทุกขังอนัตตา
อืม อืม
ไม่ว่าจะออกมาเป็นอะไรไม่ว่าจะจำแนกออกไปเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็เป็นอนิจจังทุกขัง
อืม
หาได้จ้ะ
อนัตตาเป็นสมมุติทั้งสิ้น
อืม
นะนี่คือโลกจะเป็นแบบนี้เข้าสู่กองธาตุเลย นะจากกองธาตุแล้ว มันยังมีคราบกายจากกองธาตุมาสู่อารมณ์ อยู่ตรงกลางตรงนี้ ตรงกลางนี้คืออะไรรู้ไหม จากกองธาตุเนี่ยมาสู่อารมณ์ ในตรงกลางตรงนี้ ความรู้สึก
อืม ความรู้สึก
ความรู้สึก
ความรู้สึกก็มันจะมา
มาสู่อารมณ์
สู่อารมณ์มาสู่อารมณ์
มาสู่อารมณ์
ตัวก่อนก่อนก่อนความรู้สึกนิดหนึ่ง
ก็เวทนา
คือตัว อุปทานขันธ์ห้า
อืม
ตัวปรุง
อืม
ตัวปรุงคือตัวอุปทานขันธ์ห้า
ใช่
มีตัวเชื่อมนี้โลกไม่มี
ตัวปรุงก็คือสังขารตัว
โลกไม่มี
อุปทานคือตัวยึด
โลกมีแต่
ตายไปแล้ว
มองตรงนี้มองตรงนี้คือตัวธาตุสี่อย่างเดียว
ค่ะ
โลก ไม่มีไม่มี ไม่มีการ ที่ตัวคาบเกี่ยวจาก จากธาตุมาสู่อารมณ์
จากธาตุมาสู่อารมณ์
ตรงกลางตรงนี้โลกไม่มีแต่ธรรมมี
อืม
คืออุปทานขันธ์ห้า
อืม
พอได้อุปทานจากตัวด้านทางขันธ์ห้า ไอ้ตัวขันธ์ตรงนี้ไอ้ตัว ตัวตัวตัวอารมณ์ตรงนี้มันก็เลยตายด้านไปเลย
อารมณ์ อืม เพราะตัวเชื่อมโยงตัวเชื่อมโยงไม่มี
ไปจัดการต้นเหตุไม่ได้
เออ
เชื่อมโยงตัวอุปทานเข้าไป
ไม่จับตัวเชื่อมโยงได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
ก็ไปดับไปตัวต้นเหตุของตัวเชื่อมโยง
อืม
เชื่อมโยง
ทำให้เกิดอารมณ์
อืม
อารมณ์ก็เลยไม่มี
อืม
แต่ โลก เรียนรู้แต่ธาตุสี่ แล้วไม่รู้ว่ามันมาเชื่อมให้เกิดอารมณ์
อืมใช่มันไม่รู้อยู่โน่น
เออมันก็เลยรู้ก็รู้นี้ อารมณ์ก็เกิด
อืม
อืม
เมื่อ รู้ทั้งรู้แต่อารมณ์ธาตุสี่นะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสมมุตินะรู้ แต่กูยังอยากได้
ยังมีตัวอย่างเลย
เห็นไหม ไอ้ตรงเชื่อมอะ ตรงที่เชื่อมมาน่ะโลกไม่ได้เรียนรู้
มองข้ามมันไปเลย
เออ เพราะฉะนั้นเรียนโลกเท่าไหร่เรียนไปเรียนไปก็ยิ่งโง่มากเท่านั้น
ไม่จบ เพราะว่ามันจะดึงเพราะว่ามันจะดึงเข้าดึงเข้าดึงเข้า
ไม่เท่าทันอารมณ์มันเลยเกิดภาวะฆ่าตัวตาย
เนี่ย
มันดึงเข้าอย่างเดียว
นะ
มันดึงเอาอย่างเดียว
ก็คือดึงไปหาอัตตา
ตา
และยังไปเชิดชูอัตตาเป็นของมีราคาอีก <laughs> ให้ตัวตนมันแสดงให้เต็มที่ เราไปปนเปื้อตัวตน
อืม
แต่ธรรมะบอกตัวตนนะอันตราย
คน
เนี่ย
เปิดตัวตนกับเรียกว่าเสรีภาพ
เออ
ไปไปไกลเลย
นะมันก็ไปเจอตรงนี้ ไปปนเปื้อปนเปื้อตัวตน และเห็น เห็นกงจักรเป็นดอกบัว แต่ ตัวธรรมบอกไอ้ตัวตนนั่นแหละกงจักร แต่ตัวโลกบอกไอ้ตัวตนนั่นแหละดอกบัว เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เลยน่าสงสาร
อืม
จะเชื่อใครกันแน่วะ
<laughs> มันไม่เชื่อทางนี้อยู่แล้วเพราะมันไม่ได้เสพทางนี้เลยจะเสพแต่ทางตัวตน
อ่ามันก็เลยบ้าไปเลยไง
ใช่ เสพแต่แบบนั้นมันไม่เอาทางนี้ ถ้าเอามันก็ยังมีกึ่งกึ่งดึงแต่นี่มันไม่เอาเลยไป
เหตุที่ไม่เอาเพราะพ่อแม่ไม่มีเวลาให้มัน เพราะพ่อแม่มีเวลาให้มันอย่างเมื่อวานเห็นไหม พวกที่พาลูกจูงหลานไปเดินจงกรมบนภูเรือ
อ่า
ไอ้ตัวเล็กตัวน้อยแล้วมันไม่ได้เสพมือถือซะหน่อย
อืม
แต่มันก็จะขึ้นไปได้ แต่ถ้ามันเสพมือถือมันก็เสพ ก็ยังดีตอนนี้เป็นยุคที่ วัยกลางคนที่อยู่เหนือ อยู่อยู่เหนือไอ้ชูสามนิ้วเนี่ย มันยังรุ่นที่ อะไรยังอยู่ในสายตาของพวกเราอยู่ มันก็เลยเสพครึ่งไม่เสพครึ่ง สมัยเพราะว่าเนื่องจาก มัน เด็กรุ่นนี้รุ่นรุ่นโตเนี่ยสักสี่สิบหรือสามสิบกว่า รุ่นเนี้ยที่ลบเล้าเอามือถือเอาโซเชียลแหละ แต่พ่อแม่ยังไม่ค่อยมีปัญญาให้ เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาเรียนไปก่อนอะไรเงี้ย นั้น เด็กลูกหลานรุ่นนี้ไปเลย ยังติดดีอยู่เยอะ
อุบล ที่เด็กอุบลติดสามเหล่าทัพ
นะไอ้นั่นคือจนไงไม่มีเล่นมือถือ ก็เลย
เป็น
ก็เลยเรียนเก่งเพราะว่าคนอื่นเขาไม่เรียน มันก็เลยเรียนเก่งคนอื่นเขาไม่เรียนอ่ะสอบสาวสามเหล่าทัพมันก็ตอบได้คนเดียวแล้วว่า เพราะมันไม่ได้ถาม ทั้งสามเหล่าทัพก็คงไม่ได้ถาม ว่าม็อบสามนิ้วเป็นยังไง นะเดี๋ยวมันก็คง ได้เห็นว่า พอเดี๋ยวผู้ปกครองระดับพวกเราเนี้ยได้เห็นความต่างแตกต่าง จากการ ไม่ได้ให้เสพเสพข่าวโซเชียลจนหนัก หรือไม่ได้เสพเลย เออมันกลับกลายเป็นเรียนรู้ได้ดีกว่า เพราะไอ้ระดับบนแก่ๆอย่างพวกเรายังประคองอยู่ นะก็ยังสามารถโปรโมทพวกนี้ได้ นะก็ ก็ก็จะคง สร้างไอ้สังคม รุ่นใหม่ให้มาทางนี้ได้บ้าง นะแม้ว่าส่วนใหญ่จะเอียงไปแล้ว ยังไม่ถึงกับ หมด หมดกระเป๋า นะอย่างลูกศิษย์ ครูตุ๋ยกับครูอย่าดูดิ ทุกคนทั้งห้องมาเสพหมดใช่ไหม
เด็กหมดจ้ะ
เออ
แต่ของเตยไม่ให้เอามาประชุมผู้ปกครองไม่ให้เอามา
แม่เอามา
บอกเลยว่ามัน สมาธิมันสั้นหมด
เอามาถึงโรงเรียนมันมันไม่ได้เสพ
มันไม่ได้เสพ
อ่าก็ดี
ตกลงกับผู้ปกครองแต่ประชุมแล้ว
อ่า
ช่วยกันหน่อย
อืม
ว่าไปอยู่บ้านมันก็พ่อแม่บังคับไม่ได้
มันต่างมุมกับพวกเอทำผู้ปกครองเป็นคน
แต่พวกนี้มีมัธยม
ผู้ปกครองเป็นคนยกของออกมาเจ้าค่ะเพราะว่าหลายคนไม่อยู่กับลูกทิ้งลูกไว้กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยพอตัวเองไปทำงานในเมืองแล้วก็เผื่อได้ติดต่อก็ติดต่อผ่านลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะของแต่โรงเรียนก็จะก็จะ ทำข้อตกลงกับผู้ปกครองว่าถ้าหายในโรงเรียนถือว่าเป็นภาระของครอบครัวของเด็กไม่ใช่ภาระของโรงเรียน
อันนั้นคือแค่หาย
โรงเรียนไม่เห็นด้วย ค่ะ
แต่เด็กเสียเวลาไปนั่งดูโซเชียล
จริง เสียมากมาก
เขาเขามีความสุขเวลาครูไม่อยู่ค่ะ
<laughs> เออยังเป็นอยู่
แล้วก็ เวลาเขาเลือกเสพเขาก็เลือกไม่เป็นไง
เลิกไม่เป็นที่หนักเลย
ฮะ
เขาเลือกเสพไม่เป็นเขาคัดเลือกไม่เป็นเขาก็
ใช่เขาก็อ่านหมด
ป้อน เขาก็รู้ว่าเขาจะวิธีการเขาจะไปนั่นเด็กพวกเนี้ยกลุ่มนี้ยังไงเขาก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วก็มันก็เอียงไปที่เล่เลย
อืม
ทั้งหมดเลย ทั้งราชภัฏทั้ง ไอ้นี่หมดเลย
ก็หมดเลยแหละ
ค่ะ
มันมองว่าเป็นรายได้คนกลุ่มหนึ่งด้วยค่ะ
มัธยมด้วย
เด็กเด็กรุ่นใหม่มันมองว่าเป็นที่สร้างรายได้ มันเลยมีทั้งได้เสียทั้งได้เงินจริงๆ
ง่าย ไม่รู้จะแก้กันยังไง ก็ปล่อยเป็นไปตามกรรม
กรรมของสัตว์ <laughs> ลูกหลานก็เป็นสังคมก็เป็นเป็นหมด
อย่างอย่างเราถามอาชีพอย่างนี้เจ้าค่ะ อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นแฮกเกอร์ซึ่งเป็นอาชีพที่ที่นั่งจุมปุ๊กอยู่หน้าจออย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้เหรอ
ก็เลยเราไม่รู้จักเลยบางอาชีพ
ป้ามาตอบงี้เลยเหรอ
ตอบเด็กตอบแบบนี้เลย
ได้เงินเร็ว
ยูทูบเบอร์
มันมันไม่ใช่ว่า ล้านคนจะมีสักคนอย่างเงี้ยที่จะได้เงิน
ใช่
ถ้าเราเป็นเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ต่อไป
เลือกทำไงก็เป็นกรรม
ตามลงสู่กรรมอย่างเดียว
ต้องมองว่าเป็นกรรมแล้ว
ส่วนตอนนี้เนี่ย เราก็ทำไงให้มัน เห็นแค่แล้วเข้าใจกรรม แล้วอยู่เหนือกรรมไม่ได้ แต่กรรมมันก็ยังมีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ดูแล้วเรา จะได้ไม่ไปสร้างกรรม เมื่อไปสร้างกรรม ไม่สร้างกรรมเลวเราก็มีแต่กรรมดี
ทำไม
แต่กรรมดีมันก็เหมือนกับจรวดส่งเราขึ้น
อืม
แล้วตอนนี้ก็ดูดิ ถ้าวันไหนเราทุกข์เมื่อไหร่ เราไปจับอะไรแล้ว ได้ลงมาที่ไหนมรรคหายไปไหน
อืมใช่มันจะอยากจะรู้
ค่ะ
นะ
ทางอยู่
ถ้าเราทุกข์ปั๊บไปดูมรรคหายไปไหน พอได้มรรคแล้วอ้าวตัวปิติอยู่ไหม มีอะไรไหม
อ๋อหมายความว่าเมื่อกี้นี่ที่หลวงพ่อสะท้อนว่าถ้าทุกข์หรือลุกปุ๊บอ่ามรรคอยู่ไหมหัวใจเต้นอยู่ไหมปิติอยู่ไหมก็เลยคุยกับพี่เอสบอกว่าก็ดีนะเพราะส่วนมากเราจะแบบกินไปเลยอย่างนี้นะคะ
ใช่
ค่ะจนตัวเองร้อนจนไอ้นี่แล้วค่อยเฮ้ยอย่างเงี้ยค่ะ
มันดึง
แต่พอเมื่อกี้นี่หลวงพ่อสะท้อนเออมันทำให้เราแบบเฮ้ย
กลับเร็ว
มรรค เกิดขึ้นอ่ามันเร็ว
เพราะฉะนั้นเวลา
เร็วขึ้น
ฟ้าอะไร หาอะไรไม่เจอเหมือนตกน้ำป๋อมแปมอะ
อืม
ค่ะ
มาหามรรคก่อน
อืม
กลับมาที่เดิม
ฝึกให้ชำนาญเลยเพราะเวลาเราตายจากร่างกายตัวนี้ไปอะดวงจิตไปเนี่ย ถ้าฟ้ามรรคไม่เจอนะตกนรกแน่ๆ
<laughs> ฝึกมาตั้งนานสิ
ถ้าฟ้ามรรคเจอเนี่ยยังไปถูกที่ถูกทาง
ก็ขอให้ ถึงไม่สุดก็ให้ปิติ <laughs> มันก็ยังขึ้นไปสู่สุคติเป็นที่หวังอยู่
เออ เนี่ยหลักมันอยู่แค่นี้ ถ้าฟ้ามรรคได้มันก็ขึ้นบน พอฟ้ามรรคแล้วเดี๋ยวมันก็พัฒนามันต่อไปเองอ่ะ ยิ่งมันอยู่ในมิติที่ไม่มีรูปแล้วฟ้ามรรคแล้วไปอยู่ตรงไม่มีรูป
อืม
มันก็อยู่มิติเดียวกันมันไปต่อเลย แต่ถ้า ฟ้ามรรคแล้วยังติดอยู่กับรูปอยู่แล้วไม่มีรูปให้จับมันจะอ้างว้าง
อืม อืม
มาอ้างว้างตรงเนี้ย
ไปไม่ถูก
มันก็ยัง กึ่งกึ่งลงล่างเพราะมันยังติด ติดไอ้ยึดรูปอยู่
อืม
ยึดรูปคือยึดสมมุติ
อืม
ก็คือ
ไม่ต้องติดสมมติ
เห็นมรรคแต่ปัญญาไม่เกิดคือไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
อืม
ถ้าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือรูปทั้งหมดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันจะปล่อยรูปแล้วขึ้นอารูปราคะตรงนี้ นี่ตรงอารูปราคะ
มันเป็นอารมณ์
มันเป็นอารมณ์ทั้งหมด ใช่ไหมมันถ้ามัน จำคำสอนพระพุทธเจ้าที่ท่านทำไม่ได้มันก็ติดอยู่ตรงนั้นนะ
พระเจ้าไม่ได้ ก็ลง เป็นอรูปเป็นพรหม
ติดตรงอารูปพรหมตรงนั้น เป็นอารูปราคะไม่ใช่อารูปพรหมอารูปพรหมต้องมีปัญญา ก็คือ พระสกิทาคา
ผม
นะ
รูปพรหม
รูปพรหม
ติดอรูปยังเป็นรูปพรหม
จนกระทั่งมีปัญญานี่โอ้พระพุทธเจ้าตรงนี้ท่านยัง ไม่เอาเลยท่านยังทำไม่ได้เลย
อืม
ก็เลยปล่อย ปล่อยด้วยศรัทธานั่นเองมันถึงจะขึ้นไปได้ แต่ไม่โดยไม่ต้องรู้หรอกว่า
อืม
ปล่อยเพราะอะไร
เพราะอะไร
เออ ไม่ต้องเก่ง ตรงนี้ไม่ต้องการคนเก่ง
การคนเพียร
<laughs> ต้องการคนเชื่อ
มันเชื่อ
เชื่อแล้วก็เพียร ทำตัวเอง
ก็ลบคำสอนพระพุทธองค์หมด นะคือแบบว่าองค์สูงๆเลยเนี่ยเอาออกด้วย ถามคนรุ่นใหม่ที่คิดเก่งๆเนี่ยไม่ว่าไอน์สไตน์ เฮ้ยอารมณ์ของมรรคแปดมันทำให้ดูที่เป็นไง
อืม
ตกหมดแล้ว อารมณ์ของมรรคแปดทำไง
อืม
ที่มีที่มันมีแปดอย่างอะแล้วตั้งอารมณ์ออกมาได้ไหม
<laughs>
อ้าวใครจะซักถามอะไรไหม ไม่ส่งการบ้านมันก็ไม่มีทางไปเทศต่อเลย มันประตูไม่เปิดไปไม่ได้ องค์เทศจะไปได้ ต้องมีทั้งผู้เทศและผู้ฟัง อย่างนี้ผู้ฟังยังไม่เปิดประตู
มัน
ผู้เทศก็เจาะไม่ได้
มันยังเรียบเรียบอยู่ค่ะ
ผู้ฟังกำลังอยู่สบาย
<laughs> มัน มันต้องออกไปข้างนอกแล้วก็กระทบ <laughs> กระทบเราก็รู้วิธีการ <laughs> ก็ซ้อมแค่นั้น แต่มันก็กลับมาเร็ว คือสรุปแล้วมันก็อยู่กับปัจจุบันได้ยาวขึ้นได้ยืด
ความแข็งแกร่งเราก็ต้องฝึกตัวเราให้อภัยทานทุกสิ่ง
ใช่ อภัยทานเป็นทางเดินเลย
พออภัยทานกับทุกสิ่งเราก็มองทุกอย่างให้เป็น
พอใจให้อภัยได้ก็คือเมตตาก็สูงขึ้น เมื่อเมตตาสูงขึ้นปิติก็มาเร็ว มรรคก็จะได้ไปได้ ใช่ไหมอยู่ที่อภัยทาน เป็นธรรมะสูงสุดเลยอภัยทาน นี่อภัยทานเกิดได้ปัญญาต้องเกิด ถ้าปัญญาไม่เกิดอภัยทานก็ไม่เกิด เพราะมันต้องเข้าใจที่มาที่ไป ของปฏิฆะปัญญาถึงจะ
คือคือที่หลวงพ่อให้พวกเรามาทั้งหมดที่สอนพวกเรามาทั้งหมดมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการ ทำอภัยทานสร้างอภัยทานให้กับตัวเอง
เออ ใช่
บางทีที่หลวงพ่อตั้งเป้าไม่ได้ไปตัวนิพพานให้เออพ้นทุกข์แล้วที่ตัวประเมินตัวของอ๋อมันทุกข์น้อยลงจริงๆ
เออ เออ
มันเบาจริงๆ
เออ ไอ้ส่วนใหญ่พวกเราจะตั้งเป้าไปนิพพาน มันก็เลยไม่ถึงสักที เพราะผู้ตั้งเป้ายังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
<laughs> เพราะมันก็ถูกเซฟมาอย่างนั้น
นะ เออ เราตั้งเป้าว่าเพื่อพ้นทุกข์
อืม
เออทุกข์มันน้อยลงนี่แหละพ้นทุกข์ไปเรื่อยแล้ว
เออ ใช่ มันก็เบาสบายไปเรื่อย
นะตกลงเริ่มต้นการปฏิบัติเราก็ตั้งผิดแล้ว นะพอเราเสพข่าวผิด
ๆอืม
ฟังเขาเล่าว่า
อืม
เมื่อพอเสพผิดก็เลยเสพเป้าหมายผิดไปเลย นะฮะตรงนั้นนั่นเองแหละ พอเป้าหมายผิดเราก็เลยเป้าเอียงไปเอียงมาไม่รู้ปักอยู่ตรงไหน
มันมันเกิดมาเป็นชีวิตมันถูกยัดเข้าไปในวัฏสงสารเลยเนี่ยค่ะ พอมาฟังคำสอนแบบลึกซึ้งก่อนถึงจะรู้ว่าเราต้องออกจากวัฏฏะนั้น
อ่า
อาบน้ำดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ ต้องทำให้คอชุ่มๆเดี๋ยวจะให้ขวดหนึ่งนะเดี๋ยวที่บ้านมี
อ้าวใครจะซักอะไรอีก เล็กมีไหม
ยังค่ะเดี๋ยวไปดู
อ้าวทุกคนมีการบ้านกลับไปทำแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าตกใจไม่ว่าอะไรครับ
อืม
มาร์ค
มาร์ค
มา
มาร์คจะมายังไงทาน ปิติเออ
อื ม
แต่นี้ส่วนรายละเอียดที่สอนไปก็จะเห็น เอ๊ะปิติบางทีมามั่งไม่มามั่ง เออทำไงจะเห็นอกเห็นใจเขา เห็นเขาตามความเป็นจริง พอเห็นเขาตามความเป็นจริงปัญญามันจะเออเราก็เคยเป็น ไปช่วยสร้างความมั่นใจ
อืม
ให้เรา มี อะไร มั่นใจว่าเออเราก็เคยเป็นแบบเดียวกันอย่างนี้นะ เห็นไหม นั้นความเห็นอกเห็นใจมันเลยออกมาเต็มหน้า เต็มหัวใจ นั้นมันก็จะวางได้ มันต้องวางขนาดนั้น วางช้อยหนึ่งก็วางขนาดนั้น เออเราก็เคยเป็น อภัยทานมันออกมาเลย แล้วเราก็จำไว้อ๋อมันวางอย่างเงี้ยหมดหมดจด เรื่องอื่นๆก็หมดจดจนกระทั่งเหมือนเฮ้ยพระพุทธเจ้าท่านยังโดนเลยให้มันวางหมดจดแบบเดียวกัน นั่นแหละหมด เห็นไหมจำหลักไว้ให้ดี เข้าใจนะไอ้ตรงวางปฏิฆะเนี่ยคือตัวอย่าง ให้เราเห็นว่าเวลาปัญญาเดินสุดมันเป็นไง เดินสุดของปฏิฆะ วางจนไม่มีตัวตนเลยก็คือเออให้เราก็เคยเป็น ความเห็นของใจมันออกมาหมดตัวเลย เช่นเดียวกันตอนเราศรัทธาต่อพระพุทธองค์เฮ้ยท่านก็เป็นมาก่อน ให้มันออกแบบสุดตัวแบบนั้น นั่นแหละ ไอ้ตัวอีแอบมันละเอียดไปเลย นะ นะ ไอ้นั่นก็คือ สมมติเรามองพระพุทธองค์เคยเคยยังถูก ถูกด่ามาก่อนอย่างเงี้ยถูกดูถูกมาอย่างเงี้ย นั้นจิตใจเราที่จะสะทกสะท้านกับเสียงดูถูกมันหายไปเลย เพราะมันวางสุดตัวไปแล้ว นี้แต่ละคนสุดตัวมีกี่เรื่อง
โอ้
เข้าใจนะเรื่องดูถูกหลุดไปแล้วเรื่องอะไรอีก ที่มีอยู่ก็คือมุมมุมต่างๆอ่ะ อ่าก็ให้ลงให้หมด ถ้าหมดทุกอันก็ไม่ต้องไปถามหาพระอรหันต์ เห็นไหม ไม่ต้องไปถามทำอย่างเดียว ทำให้มันสุดตัวอย่างเงี้ย อันนี้นอกทฤษฎีไม่ต้องไปไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนทฤษฎีเอาตามคำสอน
ได้ค่ะ
นะใครศรัทธา
ก็น้อยใจอะค่ะหลวงพ่อ
ฮะ
น้อยใจ
น้อยใจ
ใช่
อ่าเดี๋ยวก็ถามปั๊บเนี่ยต้องต้องหามุมมองเลยเอ๊ะพระพุทธเจ้าเจอตอนไหน นะ มีไหมเอาช่วยกันนึกสิ ตอนน้อยใจ
เออน้อยใจ
เอาตอนที่เป็นพระเวสสันดรดีไหม
ใช่
ตอนที่เพื่อนไอ้นั่นไหมที่ตัด
ออกบิณฑบาตครั้งแรก เพิ่นก็ เพิ่นก็ท้ออยู่นะ
นะ
หมายถึงว่าที่ท่านออก
ที่จะสอน
ออกไปบิณฑบาตวันแรก ที่ได้อาหารมา
ใครนะ ใครขอไปบิณฑบาตพูดดังๆ
ไม่ ไม่ไม่ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้านี่แหละค่ะ ที่เพิ่นออกไปบิณฑบาตวันแรก ที่ได้อาหารมา
อ่า
เพิ่นก็ท้อเหมือนกัน
แล้วนั่นท้อใจ
อ๋อ ค่ะท้อใจ
ไม่ไม่ใช่น้อยใจ
อ๋อน้อยใจนึกว่าเออ
น้อยใจใช่ไหม โอ้ยเคยอยู่วังสบายสบาย
เอ๊ย <laughs> นั่นแหละ
เออ เออทำไมมันต้องลำบากตากตำถึงขนาดนี้ เออ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าท้อพระทัยน้อยใจ
เออ
เออก็อยู่วังก็สบายแล้วนะ
ใช่ เออ
ทำไมต้องทำอย่างนี้
<chuckles>
อ่าท่านคิดได้ไง อ่าสมมติเวลาสมมติเราเองก็ได้กัญญาเองก็ได้ เออว่า เฮ้ยเราเคยอยู่ พระราชวังบ้านเราสบายสบาย
เออ <laughs> อยู่ที่บ้านแล้ว <laughs>
ทำไมว่าต้องมาขลุกขลักแต่เช้าอยู่วัดเนี่ย ให้คนนู้นกระทบคนนี้กระทบ
เออ
เออทำไมวะ
เออ
แต่คิดถึงตัวเรายังไม่ออกเราต้องดูพระพุทธองค์
อา ค่ะ
เออท่าน เออท่านบอกเอ๊ะทำไมต้องไป บิณฑบาตมา
อืม <chuckles>
กินมั่งไม่กินมั่งเดี๋ยวซ้ำเพราะกินทุกคำก็ตายเหมือนกันอ้วนตาย
ค่ะ ค่ะ เออ
เออบางอันก็กินแทบไม่ได้
ค่ะ
เอ๊ะทำไมท่านต้องมาลำบากขนาดนี้ อ๋อเพื่อประโยชน์เขา
ค่ะ ค่ะ เพื่อประโยชน์
เพื่อเพื่อคนที่ใส่บาตรมาเขาจะได้ปลื้มปิติ
ค่ะ เออ
เมื่อเขาได้ปิติเขาก็เจริญมรรคได้
อืม เออ
งั้นเพื่อเขาให้เกิดปิติ
ค่ะ
เมื่อเขาเกิดปิติ เรารู้สึกไง
ดีใจ
เออนี่พระพุทธองค์ผ่านมาแล้ว
เออ
เมื่อเราน้อยใจเรามันตกน้ำไปเลย
อืม
หมดไหม
หมดหลวงพ่อใจมันก็เต็มนะคะ
เออ อ้าวไปนึกอีกมีอารมณ์อะไรอีกมาเที่ยวหน้า จดมาอย่าลืมเดี๋ยวมันตกหล่น
ค่ะ
แล้วเราค่อยๆทำไปทีละหัวข้อเนี่ยนี่คือ ภาคปฏิบัติของจริง
ค่ะ
เราเอาถึงแก่นมันอย่างนี้หมดทุกตัวเนี่ยจนกระทั่งเราไม่มีก้นบึ้งอะไรที่เหลือเลยอ่ะ
อืม
มันก็เลย ตัวฐานของข้างในไม่มีอ่ะไอตัว อีแอบอ่ะมันไม่มีที่ซ่อน
อืม
พออีแอบไม่มีที่ซ่อน เราก็ไม่ต้องไปถามหาใครเราก็เดินสบาย
อืม
เพราะแต่ก่อนมันจะบอกเอ้ยกรรมเราอะค่ะหลวงพ่อแล้วมันเลยแบบ มันก็ดิ่งลงอะค่ะ
อ่าก็มันดิ่งลงก็ไปเจอมันยุนอนอยู่
ค่ะ
เออมันยังไม่ได้วาง
อืม
ได้อย่างนี้วางให้เอียงเข้าไปหาพระพุทธองค์
ค่ะ
ทุกๆเรื่องอะ
อืม
นะ แล้วก็ในที่นี้ใครเจออะไรแล้วก็เอียงไปหาพระพุทธเจ้า แล้วก็วางหมดเลยก็เก็บมามาเล่าให้กันฟัง นะเออเนี่ย การเรียนของจริงเป็นแบบนี้
อืม
นะ แล้วตัวลงสมัยพระพุทธองค์ก็สอนอย่างเงี้ยมันเลยไม่ยาก
ค่ะ
อื อืม
นะสมัยนี้ต้องไปอ่านตำราก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
เลยยาก เพราะแค่อ่านตำราก็ไม่รู้เรื่องแล้วชาตินึง
ภาษาก็โอ้ย
ค่ะ
อย่างไปอ่านตำราอย่างโพธิสัตว์ก็เหมือนกัน
<laughs> ภาษา สมมุติทั้งหมดเนาะ
ต้องไปอ่าน
ไม่มันปิดติดภาษาด้วยเหรอคะหลวงพ่อ
คุณบำเพ็ญจะได้
ใช
ใช่
เป็น่
มันเท่ากับต้องไปเรียนรู้ภาษาอีก
เป็นภาษาที่คุ้นเคยใช่
นี่แหละมัน
อีก
ติด keyword
อีกมิติหนึ่งก่อนแล้วถึงจะมาเรียนรู้ธรรม ตาย
เออ ติด keyword
สู้เอาคำถามมาถามหลวงพ่อเลย
ทำ
เฮ้ยไม่ใช่ต้องมาช่วยกันจำ มันต้องมาช่วยกันไงคือทุกคนต้องจะช่วยกันจำพุทธประวัติมา
ค่ะ
แล้วเอามาต่อกัน พอฟังนิดเดียวเราก็เออใช่แล้วอย่างเงี้ยมันจะจำได้แต่ถามว่าทุกคนได้ศึกษามาหมดไหมศึกษามาแล้วแต่บางอันเนี่ยมันไม่กินใจมันไม่เก็ตอยู่มันก็เลยไม่ไม่จำแต่เอามาสะท้อนกันเงี้ยเออใช่ตอนนั้นตอนนั้น
เออ
เออ เห็นไหมตกลงทุกตอนที่เน้นอยู่ในพุทธประวัติอะมาใช้ในการวางหมด นะ ตกลงมันเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> เราเห็นทางเดินแล้วนะก็ไปศึกษานะอันเดียวแหละแล้วก็จะวางได้หมดเพราะเราเจริญมรรคเป็นแล้ว นะได้มุมมองแล้วนะเออเอา นี่แหละ จะได้ไปเป็นช่วยเป็นครูบาอาจารย์เจนต่อไป
อืมค่ะ
<laughs> เนี่ย นะจับได้ก็จะ ครับ แต่เป็นเจนต่อไปก็จำไว้อันหนึ่งอย่าเผือก
มา
เขาอยากรู้แล้วค่อยอธิบายเขาไม่อยากรู้เราก็เฉยเลย
แต่น่าเปลือกจริงๆค่ะ
หลวงตาใช้คำว่าอะไรไหม เฉยเลยเหมือนป๋าปะหำหมาปะหำ เหมือนหมาปะ
หมาป่ามันเป็นมันเป็นคำสร้อยค่ะ
เออ เออ เข้าใจนะอ้าววันนี้เอาแค่นี้เดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
ค่ะ